ถ้าไปเจอคนไม่เข้าใจไม่ต้องไปสงสัยลังเลเป็นธรรมดานะคนที่ไม่เข้าใจจะมีมากเท่ากับดินมหาปตพีคนที่เข้าใจเนี่ยมันมีแค่เศษดินปลายเล็บดังนั้นการที่โยมเอาคําตถาคตไปเปิดเผยกับหมู่มหาชนก็ให้เข้าใจว่าความจริงเป็นแบบนี้นะอย่าไปท้อใจเสียใจน้อยใจเราสอนไม่เก่งหรือไงเขาไม่เข้าใจหรือเขามีข้อโต้แย้งมามันเป็นธรรมดาเขาเป็นพวกดินมหาปตพี นะพระศาสดาทรงสั่งสอนเทศสั่งสอนเพราะเห็นใจพวกเศษดินปลายเล็บเขาจะเสียโอกาสเมื่อไม่ได้ฟังธรรมไม่มีคนชี้บอกต่อให้เขามีอินทรีย์ขนาดไหนแต่ไม่มีคนสกิดนิดนึงเนี่ยพวกนี้บรรลุไม่ได้โยมยังมีปัญญาทั้งนั้นน่ะแต่ถ้าไม่บอกว่าละนันทิเป็นยังไงวิญญาณเป็นยังไงดูนักกระบวนการทํางานของวิญญาณใครจะมานั่งสังเกตจริงไหม มันก็ปล่อยจิตไหลไปฟุ้งไปเรื่อยๆนะและ้วยมจะเห็นว่าไอ้พวกนี้ทุกข์มากเพราะมันหยุดจิตไม่เป็นมันหยุดจิตไม่เป็นเอามาอยู่กับเสาเขืน่นเสาหลักไม่เป็นแต่พวกเราเนยายจะทุกน้อยลงจึงบอกความทุกข์ของเซดตะวันเหลือแค่เศษดินปลายเล็บนะเวลาโยมมีความทุกข์โยมก็เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจเออโลกมันวุ่นมากปวดหัว <laughs> ไม่อยากคิดอะไรอยู่กับลมนั่งเงียบๆสบายๆหรือนอนบนเตียงสบายๆดูลมหายใจเข้าออกไป คิดอะไรไม่ออกก็นั่งรู้ลมไปอโยมอย่าไปทุกข์มันไม่รู้จะทุกข์ไปทําอะไรใช่ไหม